ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ทางไลน์ที่ให้ไว้นี้นะครับ ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีลูกศิษย์ใดๆ โปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการทักหาใครก่อน ไม่มีการติดต่อหาใครก่อน ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่าย ๆ และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องเนื้อหาการดูดวงวันนี้กันนะ เราก็จะมาดูไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเสี่ยงทาย random กันเช่นเคยนะครับ การทำนายทายทักของผมนี้จะอ้างอิงตามเนื้อหาแนวทางสากลนะครับตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หัวข้อ random เสี่ยงทายวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ใครหลงเสน่ห์คุณมากออร่าคุณแรงเกินต้าน โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอเอามาดูกันจริงๆนะ วันนี้เรารู้สึกว่าหัวข้อนี้มันจะต้อง work นะมัน sense ผมจับสัมผัสได้นิดหน่อย แล้วก็ อ้างอิงจากการเสี่ยงทายไพ่กันนะครับมาดูกันนะครับ ใครหลงเสน่ห์คุณมากออร่าคุณแรงเกินต้านวันนี้คุณได้ไพ่ โห The Moon คุณมีความกังวลใด ๆ หรือไม่วิตกกังวลเครียดเก็บเรื่องงานเอาไปคิดตอนกลางคืนกลางคืนนอนไม่หลับคิดกังวลสารพัดความเครียดความกังวลความทุกข์ใจเป็นห่วงคนนั้นคนนี้อะไรแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะเกิดอาการดังกล่าวในเวลากลางคืนไม่ต้องกังวลนะครับเราทุกคนมีโอกาสที่จะเกิดความกังวลขึ้นได้ความกังวลตอนกลางคืนนอนไม่หลับอะไรแบบเนี้ยลองพยายามโฟกัสไปที่เรื่องอื่น หาอะไรที่สบายใจทำหรือพักผ่อนหาอะไรที่มันผ่อนคลายฟังหาอะไรที่ผ่อนคลายดูก็น่าจะช่วยได้บ้างนะครับ ประมาณนี้ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามเตือนตัวเองว่าอะไรที่มันแล้วไปแล้วแก้ไขไม่ได้นะเดี๋ยวนั้นหรือปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ควรเก็บเอามาคิดนะครับ ให้ปล่อยวางให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในเรื่องของจิตใจไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากการช่วยดูตัวเองนะครับ จิตใจเราไม่มีใครช่วยดูได้นอกจากการดูใจตัวเองนะครับ ประมาณนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ใบแรกมามีความกังวลอยู่ คิดถึงคนไกลหรือเปล่านะ <laughs> อะไรทำนองนี้นะ แล้วก็ นั่นไง อัศวินดาบ Knight of Swords คุณคิดถึงคนทางไกลหรือเปล่า หรือคิดถึงใครที่ห่างกันไปนานๆ เขาก็คิดถึงคุณ คนคนนี้ที่หลงเสน่ห์คุณอยู่มีแนวโน้มจะมีความเป็นอัศวินดาบ คือเป็นคนใจร้อน ใจร้อนไม่ใช่ไม่ดี แต่หมายความว่าเขาอยากจะเห็นผลอะไรเร็วๆ อยากประสบความสำเร็จเร็วๆ เป็นคนทุ่มเทมาก ทำงานทุ่มเทชนิดที่ว่าไม่หลับไม่นอนก็เป็นไปได้อะไรแบบนี้ เป็นคนค่อนข้างใช้คำว่าบ้างานได้เลยคนคนนี้มีความห่างจากคุณไปสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆ หรือแม้แต่ในบางคนบางคู่ที่เจอกันบ่อยๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันมากมายนัก เรียกว่ามาเจอกันแป๊บเดียวก็ต้องแยกย้ายต่างคนต่างไปทำภารกิจตัวเองอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คนคนนี้แหละที่จะหลงเสน่ห์คุณมากๆ เพราะออร่าคุณแรงเกินต้านเหลือเกิน คุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะเรื่องความสัมพันธ์โดดเด่นช่วงนี้แล้วก็ โอ้โห The Emperor เด่นที่ผู้มีอำนาจหรือแวดวงการที่ใช้อำนาจการปกครองวงการการปกครองหรือผู้ที่เกิดราศีเมษก็เด่นนะครับ ราศีอื่นก็ดูได้นะไม่จำกัดเฉพาะราศีใดราศีหนึ่งการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกราศีแต่ราศีเมษคือ Emperor เด่นมาแล้วก็ผู้มีอำนาจตัวคุณเองอาจจะมียศมีตำแหน่งมีอำนาจหรือทำงานอยู่ในแวดวงผู้มีอำนาจแวดวงการปกครองอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำนายอีกอย่างได้ว่าตัวคุณเองที่กำลังเติบโตในสายงานของคุณ หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่า ตอนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณเอ็นดูคุณสนับสนุนส่งเสริมคุณนะครับไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างแนวทางสากลว่าไว้ Emperor มานี่คือความยิ่งใหญ่ความอลังการแน่นอนเติบโตก้าวหน้าแน่นอนสบายใจได้นะครับนะมาดูกันต่อซิว่า3ใบแรกที่เปิดไปแล้วจะเกี่ยวพันกันอย่างไรขอใบที่4ขยายความหน่อยสิThe Devil เขาหลงเสน่ห์คุณจริงๆมีโอกาสที่คนที่คุณนึกถึงอยู่เขาก็นึกถึงคุณและเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆด้วยออร่าคุณที่แรงเกินต้านในสายตาเขาเขามองคุณดีงามมากเรียกว่า Devil ออกมานี่คือแทบจะกลืนกินกันเลยนะครับไม่ว่าจะกินกันแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่หยอกหยอกหยอกประมาณนี้นะคือเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเสน่ห์ทางโลกนะ Devil มันค่อนข้างเป็นกิเลสตัณหากามารมณ์ราคะทางโลกถ้าบริหารจัดการ Devil ดีๆคุณจะมีความสุขทางโลกมากๆอิ่มหนำสำราญเลยล่ะแต่ถ้าเผลอให้ Devil ครอบงำคุณก็มีโอกาสลุ่มหลงมัวเมาได้เพราะฉะนั้นใบนี้ถือว่ามิดีมิร้ายนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณควบคุม Devil ได้มากน้อยแค่ไหนประมาณนี้แต่มีไว้ก็ดีนะถือว่าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมอย่างหนึ่งเป็นไปได้ที่ทั้งอัศวินดาบและ Emperor 2ใบเมื่อกี้นี้จะปลื้มคุณมากจากออร่าของคุณเสน่ห์ของคุณเตะตาเขาสุดๆเลยและมีแนวโน้มที่จะมีมากกว่า1คนด้วยแต่ผมอยากจะให้โฟกัสไปที่คนคนเดียวก่อนนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อสิ แนวโน้มมันจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับคุณอย่างน้อย2คนขึ้นไปแต่ยังไม่อยากให้ไขว้เขวหรือมองกระจัดกระจายอยากให้โฟกัสไปที่คนคนเดียวก่อนใครที่หลงเสน่ห์คุณที่สุดณเวลานี้โอ้โหไม่ใช่2คนแล้ว3คนราชาไม้เท้าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนคุณเป็นใครครับเนี่ย เจ้าเสน่ห์มากๆมีคนหลงเสน่ห์คุณอย่างน้อยๆตอนนี้3คนไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะครับคนนี้ก็ไม่ธรรมดาคนนี้ก็หน้าที่การงานดีตัวแทนของธาตุไฟก็เด่นแล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยน้ำใจไมตรีดีตัวคนคนนี้เองก็มีเสน่ห์มากเช่นกันเป็นไปได้ที่จะเป็นคนที่รู้จักคุณอยู่แล้วเกี่ยวข้องกันในสายงานการงานที่ทำงานเป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องกันเป็นบัดดี้เพื่อนร่วมทีมกันหรือหุ้นส่วนอะไรกันแบบนี้ไม่ว่าเขาหรือเธอจะแสดงออกต่อหน้าคุณอย่างไรแต่ลึกๆในใจเขาหลงเสน่ห์คุณมาก3คนแล้ววันนี้เราต้องแยกเป็น3พลังงานละอัศวินดาบ Emperor ราชาไม้เท้าจะมีใครมาเพิ่มอีกไหมเนี่ย คุณเจ้าเสน่ห์เหลือเกิน โอ้ Devil การันตีความเจ้าเสน่ห์เมตตามหานิยมวันนี้ของคุณนะครับแล้วก็ โอ้คนกันเองน่ารักเลย6ถ้วย Six of Cups ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะมีคนหลงเสน่ห์คุณอยู่กี่คนก็แล้วแต่ทุกคนล้วนเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาในแวดวงสังคมของคุณดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยไหนก็แล้วแต่เพื่อนปัจจุบันหรือคนแถวที่ทำงานคนแถวบ้านได้หมดเอาเป็นว่าต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะต้องรู้จักกันอยู่แล้วต้องเป็นคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วและธาตุน้ำก็เด่นธาตุไฟก็เด่นเมื่อกี้นะธาตุลมก็มีอัศวินดาบแล้วก็เนี่ยความคุ้นเคยที่ต้องรู้จักกันอยู่แล้วถ้าใครไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจู่ๆทักมาจีบทักมาคุยระวังนะครับระวังจะโดนหลอกหรือระวังจะถูกล่อลวงอะไรแบบนี้ระวังด้วยเพราะว่าพลังงานแบบนี้คือพลังงานของคนที่รู้จักกันอยู่แล้วคนที่คุ้นเคยต้องเคยเจอกันจริงๆแล้วไอ้แบบแชทออนไลน์ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาก็ไม่นับนะครับแบบนั้นไม่สนับสนุนนะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยให้คุยกับคนที่รู้จักกันแล้วเท่านั้นแบบนี้โดดเด่นมากเขาทั้งหลายใช้คำว่าเขาทั้งหลายเลยหลงเสน่ห์คุณมากมีมากกว่าอย่างน้อย3คนขึ้นไปแล้วนะที่เห็นณเวลานี้จะมีใครมาเพิ่มอีกหรือไม่จะมีใครมาเพิ่มอีกหรือไม่ โอ้โห ยังไม่มีใครมาเพิ่มแต่คุณมีโอกาสได้มิตรใหม่1ถ้วย Ace of Cups 1ถ้วยมันตีความได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับมิตรใหม่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและจะมีโอกาสได้มาเจอกันต่อหน้าย้ำว่าเจอกันต่อหน้านะเจอกันออนไลน์ไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่นับนะอย่างนั้นย้ำเลยว่าไม่นับนะครับต้องเจอกันต่อหน้าเจอกันจริงๆเจอตัวจริงกันเท่านั้นมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆมิตรใหม่เพื่อนใหม่กัลยาณมิตรแบบนี้ความหนึ่งถ้วยนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2คนเก่าๆที่ห่างหายไปนานจะวนกลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ก็ได้แต่คนเก่าในที่นี้บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่แฟนเก่าจะเป็นเพียงคนรู้จักในชีวิตที่ไม่เคยคบหากันนะครับไม่เคยคบหากันมีโอกาสวนกลับมาจ้าเอ๋เจอกันไม่ว่าจะโดยบังเอิญหรือไม่ก็แล้วแต่ ไม่อยากใช้คำว่าโดยบังเอิญเพราะผมเชื่อว่าความบังเอิญไม่มีในโลกหลายสิ่งหลายอย่างถูกขีดถูกกำหนดไว้แล้วเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นเวลาไหนเท่านั้นเองถูกคนถูกที่ถูกเวลาคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆและตีความอีกอย่างได้ด้วยว่าถ้าคุณเป็นคนเพื่อนเยอะนะมีเพื่อนจำนวนมากคุณมีโอกาสได้เพื่อนเป็นคู่รักจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนแบบนี้เป็นไปได้ดูดีๆเพราะจะมีเข้ามาหลายคนด้วยเจ้าเสน่ห์เหลือเกินโอ้โหไม่ธรรมดาชื่นชมเลยนะเนี่ย คุณดูแลตัวเองดีมากอ่ะ พลังงานแบบนี้นะครับ เสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็มออร่าเกินต้านตามหัวข้อเป๊ะ โอ้โห สามเหรียญนับวันสังคมคุณยิ่งกว้างออกไปเรื่อยๆคุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าเป็น content creator ไหมทำงานวงการบันเทิงหรือเปล่าหรือต้องพบปะผู้คนจำนวนมากหรือไม่สามเหรียญบ่งบอกชัดเจนเลยนะไอ้ Three of Pentacles สามเหรียญเนี่ยบ่งบอกชัดเจนว่านับวันสังคมของคุณยิ่งกว้างออกไปคุณรู้จักคนใหม่ๆเพิ่มแทบทุกวันคุณค้าขายหรือเปล่า งานอะไรก็แล้วแต่โดดเด่นนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายโดดเด่นยิ่งทำยิ่งดียิ่งทำยิ่งดังและสมัยนี้สื่อออนไลน์เป็นประโยชน์มากเราแทบทุกคนมีสื่อในมือเอาผลงานเอาความสามารถคุณออกสื่อคุณจะมีสังคมที่กว้างออกไปคนที่ทำงานสื่อออนไลน์อยู่แล้วนะครับ creator นักแสดงหรืออินฟลูเอนเซอร์หรือใครก็แล้วแต่คนค้าคนขายออนไลน์คุณจะมีลูกค้ามากขึ้นมีผู้ติดตามมากขึ้นมีชื่อเสียงมากขึ้นเป็นที่รู้จักมากขึ้นและเสน่ห์คุณยิ่งดึงดูดคนมาติดตามคุณ follow คุณมากขึ้นไปอีกโอ้โหไม่ธรรมดา สุดยอดเลย ชื่นใจจริงๆดวงวันนี้ การเสี่ยงทายนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะได้มาเจอคลิปนี้นะครับไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูนะและคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่จำกัดราศีไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยดูได้หมดนะครับ โอ้หกดาบคนทางไกลข่าวดีทางไกลกำลังมา Six of Swords อย่างแรกถ้าเป็นคนทางไกลดังกล่าวไปแล้วก็คือเขาไม่ค่อยได้เจอคุณและเขาอยากมาหาคุณเขาหลงเสน่ห์คุณเกินต้านมากๆเลยนะครับเสน่ห์คุณแรงเกินต้านและความหมายที่2คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีทางไกลข่าวดีจากคนคุ้นเคยข่าวดีจากเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือข่าวดีจากอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรอคอยอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้และอีกความหมายหนึ่งของ6ดาบใบนี้ทำนายดีว่าคุณมีโอกาสได้ลงเรือลำเดียวกันกับใครบางคนหมายความว่าจะได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมชีวิตกันในบางคู่นะบางคู่ที่ไม่ใช่คู่ครองเป็นเพียงกัลยาณมิตรหมายความว่าคุณจะมีโปรเจกต์ร่วมกันได้ทำงานร่วมกันหุ้นส่วนทำงานการเปิดร้านร่วมกันอะไรแบบนี้นะกรณีไม่ใช่คู่ครองแต่ถ้าเป็นคู่ครองก็ตีความตรงตัวเลยคือลงเรือลำเดียวกันตามภาพนี้หมายถึงการประคองชีวิตเดินทางไกลร่วมกันนับจากนี้คุณกับเขาจะมีกันและกันต่อไปด้วยเสน่ห์ของคุณและเสน่ห์ของเขาการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขคาดหวังความก้าวหน้าได้มาแล้วโอ้ไม่ธรรมดา ใครคิดไปต่างประเทศทำได้ด้วยนะครับสามารถเดินทางได้เลยเมื่อพร้อมนะพร้อมเมื่อไหร่ไปได้เลยไม่ต้องรีรอมากมายไปได้เลยมีความสุขความเจริญแน่นอนแล้วก็ โอ้โหไม่ทันขาดคำพูดไปเมื่อกี้เรื่องการครองเรือน2ถ้วยออกมา Two of Cups ไพ่เนื้อคู่มาแล้วไพ่ใบนี้เป็นได้ทั้งเนื้อคู่และกัลยาณมิตร Two of Cups สองคนหันหน้าเข้าหากันคุยกันจี้จ้ากันหวานจอยหวานจีประมาณนี้มันขึ้นอยู่กับบริบทแล้วแต่สังคมแล้วแต่ชีวิตของแต่ละท่านว่าตอนนี้คุณคือใครทำอะไรอยู่กับใครที่ไหนถ้าคุณไม่ได้ต้องการมีคู่คุณอยากอยู่โสดคุณจะเจอเพื่อนที่ดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีแต่ถ้าคุณอยากมีคู่อยากมีแฟนอยากมีครอบครัวคุณจะได้มีจะมีคนมาหลงเสน่ห์คุณมากกว่า1คนมากกว่า 2-3 คนขึ้นไปดังกล่าวและหนึ่งในนั้นมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองได้ไพ่เนื้อคู่ชัดเจนขนาดนี้นะครับตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้2ถ้วยปรากฏเมื่อไหร่เนื้อคู่มาแน่นอนถ้าไม่รับไว้เป็นคู่ก็ได้เป็นกัลยาณมิตรเป็นอย่างน้อย แต่มันก็มักจะมีโอกาสนะเพราะว่าคู่รักหลายคู่ที่พัฒนามาจากการเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนเยอะแยะไปประมาณนี้รับไว้ก่อนเลยโอเคธาตุน้ำก็เด่น แหมไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้น่าชื่นใจนะครับแล้วก็ โอ้โหเด็กถือถ้วยคนที่4หรือเปล่าเมื่อกี้มีคนหลงเสน่ห์คุณอย่างน้อย3คนเด็กถือถ้วยนี้มีโอกาสเป็นคนที่4ที่เข้ามาในชีวิตคุณ4หรือ5หรือ6หรือมากกว่านั้น และอายุน้อยกว่าคนที่อ่อนวัยกว่าอายุน้อยกว่าหรือถ้าเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือผู้ที่สูงอายุกว่าแต่มีหัวใจเป็นเด็กๆมีความร่าเริงสนุกสนานคำว่าหัวใจเด็กไม่ใช่ติ๊งต้องนะ คำว่าหัวใจเด็กหมายถึงมีความสดชื่นแจ่มใสแบบนี้ แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนทุกเพศทุกวัยสามารถคบหาใครก็ได้เป็นคนเข้าใจโลกอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับที่แน่ๆคบแล้วสดชื่นแน่นอนคบหากันแล้วสดชื่นแน่นอนคนคนนี้ก็อยากมายื่นถ้วยยื่นมอบความสัมพันธ์ให้คุณอีกเช่นกันโอ้โห4คนแล้วนะเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะอย่างน้อยอาจจะมีมากกว่านี้อีก ที่หลงเสน่ห์คุณ คุณเป็นสายมูหรือเปล่าช่วงนี้ไปบูชาของอะไรที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า ถ้าคุณมูเรื่องความรักความสัมพันธ์นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณทำได้ผลนะครับ หรือจะเป็นสายปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมูหรือปฏิบัติธรรมนั้นตอนนี้เสริมสร้างเสน่ห์ออร่าคุณสว่างวาบเลยมีคนหลงเสน่ห์คุณมากๆมากที่สุดใช้เสน่ห์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ โอ้โห2เหรียญ คุณมีไอเดียจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆใดๆหรือไม่คิดจะเปิดกิจการใดๆหรือเปล่าหรือกำลังบริหารจัดการชีวิตอะไรสักอย่างซึ่งเกี่ยวกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆถ้าคุณกำลังมีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใดๆจะทำสิ่งใหม่ๆทำได้เลยไม่ต้องลังเลแล้วใบนี้บ่งบอกว่าคุณอาจจะลังเลอยู่ไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีผมบอกให้เลยว่าทำได้ความคิดความอ่านของคุณเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ดีสามารถทำได้และมีโอกาสเติบโตนะครับคุณไม่ได้ลำพังเดียวดายคุณมีกัลยาณมิตรมากมายพร้อม support มาดูกันต่อ ไม่ธรรมดา มีโอกาสมีชื่อเสียงได้นะเนี่ยถ้าคุณทำงานออกสื่อคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นแน่ๆสังคมกว้างออกไปแน่ๆโปรเจกต์ใดๆที่คิดไว้วางแผนไว้ลงมือทำได้เลยครับตอนนี้ นี่ <laughs> ผู้ support มาแล้วคนที่ 5 หรือเปล่า ไม่อยากนับละเอาเป็นว่าหลายคนแล้วกัน ไม่ต้องนับแล้วล่ะ 5 คนแล้วเป็นอย่างน้อยที่หลงเสน่ห์คุณตอนนี้นะครับ ตามหน้าไพ่นะในชีวิตจริงก็อีกเรื่องหนึ่งราชาถ้วย คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีมีโอกาสอยากจะเข้ามา support คุณ support ไม่ได้แปลว่าจะมาเลี้ยงดู 100% นะไม่ใช่ให้คุณอยู่เฉยๆแล้วเขาเลี้ยงไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะครับคำว่า support คือคุณใช้ชีวิตของคุณไปตามปกติตั้งใจทำงานตั้งใจใช้ชีวิตด้วยฝีมือตัวเองด้วยความสามารถตัวเองให้สุดฝีมือสุดกำลังก่อนแล้วขาดเหลืออะไรจึงจะมีคนเข้ามาช่วยเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดให้แบบนี้นะคุณต้องตั้งใจทำด้วยตัวเองก่อนแล้วจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาเสริมเติมส่วนที่ขาดให้แบบนี้เรียกว่าการ support ที่ดีงามประมาณนี้ท่านที่ค้าขายมีโอกาสได้สปอนเซอร์นะหรือคนที่ทำงานออกสื่อก็แล้วแต่มีโอกาสได้สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้ว ไม่ธรรมดา ถ้านับตามหน้าไพ่วันนี้มีคนปลื้มคุณอย่างน้อย5คน อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่านี้ก็ได้ตัวเลขยืดหยุ่นได้ไม่ต้องไปล็อกสเปคนะครับ <laughs> เอาเป็นว่ามีคนชื่นชอบหลงเสน่ห์คุณมากกว่า1คนแล้วกันหลายคนเลยแหละ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำหลายคนมาตีกันชุลมุนเลย5ไม้เท้า บางทีนะคุณไม่รู้ตัวคนที่แอบชอบคุณอยู่อาจจะมีการคอมเมนต์กันอยู่ในที หลายคนอาจจะพยายามอยากเข้ามาจีบคุณหลายคนอาจจะพยายามกันซีนกันหรือว่ามีการคอมเมนต์กันอยู่ในทีลองนึกภาพดูว่าถ้าคุณมีคนมาชอบจำนวนหลายคนและคนเหล่านั้นรู้สึกคอมเมนต์กันก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่ต้องกังวลนะว่าจะมีใครมาตีกันเพราะคุณหรือเปล่าปล่อยให้ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของดวงชะตาและจักรวาลจัดสรรบุญสัมพันธ์นะครับ คนที่ดีงามจะเข้ามาถึงคุณใครไม่ดีจริงจะพ้นออกไปเองช่วงเวลานี้แล้วก็เตือนได้อีกอย่างหนึ่งใบนี้ตีความได้อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณเห็นข้อพิพาทระหว่างใครก็แล้วแต่ถ้ามีใครทะเลาะกันคุณอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องนะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยไม่ต้องไปอาสาเจรจาไกล่เกลี่ยใครเขาทะเลาะกันปล่อยเขาอย่าเข้าไปคั่นกลางอย่าเข้าไปขวางเชียวเดี๋ยวจะโดนลูกหลงนะครับประมาณนี้จะว่าไปอาจจะมีคนตีกันแย่งคุณนะอ่ะไม่ต้องกลัว ผมพูดให้เห็นภาพเฉยๆคงไม่ถึงขั้นตีกันหรอกแล้วก็The World เฮ้ยไม่ธรรมดา เอ้ยดวงจะมีชื่อเสียงจริงๆไม่ได้พูดเล่นนี่ทำนายตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้ The World ตำราสากลนิยามไว้อย่างกระชับชัดๆเลยว่า complete นะครับ complete ความสำเร็จสมบูรณ์บริบูรณ์สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้คิดอ่านการใดมีโอกาสสำเร็จอย่างสูงสุดงดงามมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษามีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะไปทำงานไปเรียนหรือไปเที่ยวได้หมดชื่อเสียงมีโอกาสขจรกระจายนะครับอย่างที่ย้ำไปเสมอว่าสมัยนี้การใช้สื่อออนไลน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราแทบทุกคนมีสื่อในมือถ้าคุณโชว์ความสามารถโชว์รูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีนะคุณสมบัติดีๆออร่าเสน่ห์ของคุณออกสื่อคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงได้ระดับโลกเอ้านี่ไม่ได้อวยกันส่งเดชนะคำว่าระดับโลกเดี๋ยวนี้ไม่เกินเอื้อมถ้าคุณจับจุดถูกถูกที่ถูกคนถูกเวลา ผลงานของคุณมีโอกาสโด่งดังระดับโลกได้ด้วยสื่ออินเทอร์เน็ตและสื่อออนไลน์ไม่ธรรมดานะครับ ลองดูนะ ใครมีโปรเจกต์อะไรมีความสามารถอะไรแสดงออกมาให้โลกเห็นเลยนะครับ โลกต้องเห็นนะ แล้วก็ ขออีกสัก2ใบ โอ้โหราชินีถ้วยสุดยอด สาธุรับไว้เลยราชินีถ้วย เมื่อกี้มีราชาถ้วย แล้วก็มีราชินีถ้วยไพ่คู่มาแล้ว ราชาถ้วยราชินีถ้วยไพ่คู่กัน วันนี้เสี่ยงทายวันนี้ใครอยากมีคู่ได้มีคู่แน่นอน ทั้งราชาถ้วยราชินีถ้วยและ2ถ้วยไพ่เนื้อคู่ไพ่คู่ปรากฏขนาดนี้ ไม่ได้คู่วันนี้จะได้วันไหน เอ้านับไปเลยจากนี้เป็นต้นไปจากวันนี้ไปประมาณ3เดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณในทางที่ดีอย่างแน่นอน บวกลบเวลาได้ไม่ต้องไปล็อกเวลานะครับ และไม่ต้องใจจดใจจ่อนะ ให้ใช้ชีวิตสบายๆไป แต่การเสี่ยงทายโดยเฉลี่ยมันจะเห็นผลอยู่ในช่วง 1-3 เดือนเนี่ยแหละ ถ้าเกินกว่านั้นค่อยว่ากันอีกที แต่2ถ้วยราชาถ้วยราชินีถ้วยปรากฏขนาดนี้เนื้อคู่มาแล้วนะ มีโอกาสจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนได้ด้วยไม่ธรรมดาขอใบส่งท้ายหน่อยสิสวยๆสักหนึ่งใบ พลังงานวันนี้ดีมากๆเลย จากหน้าไพ่ออกมายังไงเราก็ทำนายไปอย่างนั้นตามหน้าไพ่นะครับ ตามแนวทางสากลเลยนะครับ ขอใบสรุปสวยๆสักหนึ่งใบวันนี้ โอ้โหอัศวินถ้วยมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้ ดวงคุณนะ ช่วงนี้เป็นต้นไปเลย จะมีคนมาจีบเรื่อยๆ ไม่ว่าจีบหรือไม่ก็แล้วแต่ เอางี้แล้วกัน เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเข้ามาจีบหรือไม่ หรือจะมาขอสานสัมพันธ์เป็นเพื่อนเฉยๆก็แล้วแต่ คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีเพื่อนมากขึ้น มีกัลยาณมิตรมากขึ้น มีคนมาจีบมากขึ้น ใครบอกที่ผ่านมาไม่มีใครเลยหงอยเหงามาตลอดคอยรอดูความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้เลย ถ้านับจากนี้ยังไม่มีใครเข้ามาอีกแปลว่าคุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไป ลองออกสังคมพบปะผู้คนเพิ่มขึ้นนะครับ คุณมีโอกาสที่ดีในทางความสัมพันธ์ ซึ่งจะต่อยอดไปสู่ด้านการงานการเงิน และชีวิตส่วนตัวได้อย่างมีความสุขในระยะยาวนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ